ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับนี่ก็ลูกค้าส่งถังน้ำมันมาล้างเคลือบกันสนิมนะครับ นี่สภาพก่อนล้าง ครับ ลองดูด้านหลังสิ ว่าสภาพมันขนาดไหน ไอ้ยาโอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนหลังจากล้างเสร็จนะครับ ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับก็นี่งานล้างถังน้ำมันนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมไม่ได้ทำสีนะอันนี้แค่ส่งถังมาล้างอย่างเดียว นี่ เห็นไหมครับเรียบร้อยสนิมไม่กลับแล้วแห้งสนิทหมดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังก็แน่นอนงานของผมใสอยู่แล้วครับ นะครับ หมดแล้วครับสนิมไม่มีแล้วไม่มีค้าง นะครับ โอเค ครับก็ฝากกดติดตามใน YouTube และ Facebook นะครับงานล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิมตี้สะพานใหม่ ฝากกดติดตามใน YouTube และ Facebook นะครับสวัสดีครับผม
TikTok ด้วยไม่ใช่เหรอทำไมไม่ให้เขาติด